เปล่าเลย พระราชาองค์นี้จะเป็นหรือตาย ไม่เกี่ยวกับเราสักนิด ที่เราให้ความสนใจคือลูกชายของสกุลยอนต่างหาก เด็กที่เกิดในวันที่ดาวราชันปรากฏ สืบสายโลหิตมาจากสวรรค์คนนั้นไงล่ะ
วู้
เอาอะไรของเขา
เอาคืนไปเอาคืนไป อ๋อสวัสดีครับสวัสดี
ยานี่ใช่ไหม ที่ใส่ให้ฝ่าบาทเสวย วันละหยดทุกวัน
พะยะค่ะเอ้ย ไม่ใช่พะยะค่ะ
แม้แต่อดีตพระราชา ท่านก็เคยให้เสวยยาตัวนี้ แต่ใส่วันละหยด
ไม่จริง หม่อมฉันไม่เข้าใจที่รับสั่งนะองค์ชายทำไมกล่าวหาหม่อมฉันแบบนี้
เจอแล้วครับ
จะให้หม่อมฉันทำยังไง ตัดนิ้วทีละนิ้วดีไหม
ฮะอย่านะอย่านะไม่นิ้ว
ไม่งั้นมันก็ต้องปากแข็งอยู่อย่างนี้
นิ้วเอาไว้ไหม
ไม่ต้องหรอก ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น
แต่ว่า เรื่องนี้น่าจะมีใครบงการอยู่เบื้องหลัง
ข้ารู้แล้วว่าใครทำ
วันนี้สีหน้าองค์ชายไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แม่ทัพโก
พี่ครับ
ท่านว่าสกุลยอนมีอิทธิพลแค่ไหน
ราชสกุลอันดับหนึ่งแห่งโกคุยอก็น่าจะมีอิทธิพลไม่น้อย
ถ้าข้าคิดจะ จับหัวหน้าครอบครัวสกุลยอนมา ท่านคิดว่าทำได้ไหม
ทหารของสกุลยอนถ้ารวมทั้งหมด จะมีมากกว่าทหารและองครักษ์ในวังถึง2 เท่า ถ้าพวกเขาเกิดแข็งข้อขึ้นมาแล้วก็ เราจะไปฝ่ายลำบากพี่เหรอ
แม้แต่ทั้งเมืองหลวง ก็จะตกอยู่ในความวุ่นวายด้วย
ใช่ถูกต้องแล้ว
และถ้าเปิดศึกกับพวกเขา เรามีโอกาสเป็นฝ่ายแพ้มากกว่า
เชื้อพระวงศ์ส่วนใหญ่ เข้าข้างสกุลยอนเกือบทั้งหมด ถ้าพวกเขาสนับสนุนยอนกาเรียวจริง ก็เกรงว่า
ท่านไม่ต้องห่วง ข้าจะไม่ทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้า โดยไม่เห็นความหวัง
พระราชาจูมงสถาปนาโกคุรยอ และนำทางให้พวกเราไปสู่ต้นเทวะอันศักดิ์สิทธิ์ ทิศใต้มีหงไฟปกปักรักษา ทิศเหนือมียอนมูอารักขาดูแล ตะวันออกเป็นของมังกรเขียวเหินขึ้นฟ้า ตะวันตกมีเสือขาวเป็นเทพสิงสถิตอยู่เนิ่นนาน
เป็นคนของตำหนักเทพ ทำไมถึงมาอยู่แถวนี้คนเดียวอ่ะ จะไปตำหนักเล็กเหมือนวันก่อนใช่ไหม ข้าเคยเห็นเจ้าไปที่นั่นบ่อยๆเมื่อวานนี้ ก็เห็นเจ้าเดินผ่านทางนี้ เจ้าชื่อคีฮา ใช่ไหม เจ้าไปตำหนักเล็ก เพื่อจะพบองค์ชายทำต๊อกละสิ เราสองคนน่ะ เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่ง เจ้ายังจำได้ไหม ข้า
ข้าจำท่านได้ คุณชายยอนโฮเก
<laughs> อยากพบหม่อมฉันเหรอ
นั่งก่อนสิ เห็นว่าออกไปล่าสัตว์เหรอ
หม่อมฉันไปเนินหงลิงมา <laughs> ได้ข่าวว่าที่นั่นมีเสือออกอาละวาด นายพรานมาแจ้งว่าพบรอยเท้าเสือ มั่นใจว่าอยู่แถวนั้นแน่หม่อมฉันก็เลยคิดว่าจะไป คือจริงๆแล้วหาเรื่องออกมาเที่ยวมากกว่า จับเสือได้เป็นข้ออ้างหม่อมฉันอยากจะออกไปเที่ยวอ่ะ
หมูนี้ข้าสนใจเรื่องอื่นมากกว่าการล่าสัตว์นะ
เห็นว่ากำลังหัดเขียนรูปอย่างตั้งใจ ถ้าว่าเป็นรูปดอกไม้ จะมีผีเสื้อมาเชยชมหรือเปล่านะ
ข้ารู้แต่เรื่องยาพิษ
ยาพิษเหรอ
ยาพิษมีแบ่งเป็นหลายชนิด พิษที่ปรุงจากสูตรของนักพรตโบราณ เจ้าเคยได้ยินไหม
นักพรตโบราณเหรอ
มันจะไร้สี ไร้กลิ่น และไม่มีรสชาติแปลกปลอม แค่ใส่2 หยดในอาหาร ใช้เวลาแค่2 เดือนก็จะสามารถฆ่าคนได้โดยไม่รู้ตัว
แล้ว องค์ชายศึกษาเรื่องพวกนี้ไปทำไมกันน่ะ
แปลกจริง เจ้าไม่รู้เรื่องยาพิษเลยเหรอ
อ๋อหม่อมฉันไม่รู้หรอก องค์ชาย
ฮะ
นักรบที่แท้จริงจะไม่ใช้ยาพิษเล่นงานคู่ต่อสู้เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้อย่าไปสนใจดีกว่า
งั้นเหรอ
องค์ชายเก็บตัวอยู่ในตำหนักมากไป หม่อมฉันว่าไม่ดีอะ ไว้วันไหนนึกสนุกเราไปล่าสัตว์ดีกว่านะจะจับกวางหรือไก่ป่าสักตัวหนึ่งคงสนุกพิลึกเลยหม่อมฉันรับรองได้ฟิว
คนในวังต่างบอกว่า องค์ชายมีสุขภาพอ่อนแอเกินไปไม่สามารถฝึกการต่อสู้หรือว่ายิงธนูได้ ตอนนี้มีคนดูอยู่ข้างหลังไม่กลัวบ้างเหรอ พวกเขาไม่เป็นไร เป็นคนกันเองทั้งนั้น เจ้ารู้อะไรไหม
อะไร
ที่ข้าแกล้งอ่อนแอทำเหมือนไม่รู้อะไรเลย รู้ไหมทำไมข้าต้องทำแบบนี้
อาจจะมีความลับบางอย่างที่ต้องปกปิด
เพื่อไม่ให้ข้าถูกเพ่งเล็ง จะได้อยู่ได้นานกว่านี้โดยไม่มีใครมาสนใจ เป็นคำสั่งโดยเคร่งครัดจากท่านพ่อ ด้วยเหตุนี้ ข้าเลยทำเป็นไม่เอาไหน แต่ว่า นั่นอาจจะเป็นตัวตนที่แท้จริงของข้าที่ขี้ขลาดตาขาว เอาเข้าจริงข้าไม่กล้าสู้คน ทั้งที่รู้ว่าใครทำ
องค์ชายไม่คิดจะจับคนวางยาเหรอ
คนที่ลงมือเหมือนท้าทายข้าอยู่ ถึงถูกจับได้ก็ไม่กลัวความผิด ที่สำคัญคือ ยังรอให้ใครสักคนไปชี้หน้าเขาได้ซ้ำ
ถ้าเราไปชี้จริงๆล่ะ
ถ้าอย่างนั้น คนแรกที่จะตายคือข้า เห็นไหมล่ะ แม้รู้ว่าพ่อตัวเองถูกวางยา ข้าก็ไม่อาจทำอะไรได้มากกว่านี้
หม่อมฉันเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกคนคนหนึ่งเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ จำได้เขาเคยสอนว่า ถ้าใครจะจับเสือแล้วรีบถือมีดไปฆ่ามัน นั่นไม่ใช่ความฉลาด แต่เป็นความโง่เขลา ที่ทำอะไรโดยไม่คิดมากกว่า คนที่รู้จักกลัวเพราะมีสติในการยั้งคิด คนที่มีปัญญาจะไม่ถือมีดปุ่มบามไปฆ่าเสือแต่จะทำเป็นหลุมพรางไว้ดักมัน ความกลัวทำให้เราฉุกคิด เมื่อคิดก็จะใช้สติไตร่ตรอง นั่นคือความกล้าหาญที่แท้จริง
คีฮา
เพคะ
เจ้าต้องอยู่เคียงข้างข้านะ ข้าหวังว่าทุกครั้งที่มองหาจะเห็นเจ้า อยู่ในสายตา
เอาไว้ใกล้สอบเมื่อไหร่ข้าจะสอนเจ้าอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณ
ได้ยินว่ามีผู้สูงศักดิ์คนหนึ่งอยากให้ข้ามาพบก็เลยรีบมา
เชิญนั่งก่อนสิ ทางนู้นมีเก้าอี้ อยู่นี่เอง ท่านป้า รู้ไหมว่านี่คืออะไร ในขวดนี้มียาพิษ ถ้าให้ใครสักคนกินวันละหยดจะค่อยๆบั่นทอนสุขภาพเขาแค่1 เดือนหรืออย่างช้า3 เดือนคนคนนั้นจะต้องตายโดยไม่ทราบสาเหตุ แถมคนที่เอายานี่ไปให้หมอหลวง ก็ช่างไม่รอบคอบเอาซะเลยเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็น ดูสิครับ เงินมีตราประทับเอาไว้ด้วยเป็นเครื่องหมาย บอกให้รู้ว่ามาจากเชื้อพระวงศ์ เอาเงินแบบนี้ไปมอบให้คนที่คิดวางยาปลงพระชนฝ่าบาท ท่านป้าว่าโง่ไหม
แปลว่า องค์ชายสงสัยเขาเป็นคนทำเลย
ไม่หรอก
หม่อมฉันโกอุจง
ทำงานไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ยอนโฮเกอยู่ที่สนามฝึกการต่อสู้ เดี๋ยวมีลูกน้องหม่อมฉันกว่า100 คนดูแลอยู่
อย่านะ
หมอหลวงสารภาพหมดแล้ว บอกว่ายอนโฮเกสั่งให้ทำ
เขาโกหกไม่เป็นความจริง
อ่านซะ นี่คือคำให้การที่หมอหลวงลงชื่อไว้ บอกว่ายอนโฮเก
ตามหมอหลวงมาเดี๋ยวนี้ข้าอยากพบเขาให้มาพูดต่อหน้าข้าแล้วจะรู้ว่าใครใส่ร้ายใครกันแน่
อืม
เจ้า
นั่นคือรัชทายาทแห่งโกกุยอโปรดระวังมารยาทด้วย
ลูกชายข้าเป็นเด็กซื่อและแสนดี เขาไม่มีวัน
ถ้าไม่ใช่เขาและเป็นใคร ใครกล้าเอาเงินสกุลยอนไปให้หมอหลวง เพื่อวางยาปลงพระชนฝ่าบาท ท่านป้า รู้ไหมว่าเป็นใคร
ท่านป้า ป้าเหรอ อย่ามาเรียกเขาว่าป้า เจ้ามันเด็กเหลือขอ อย่านึกนะว่า แค่เรามีสายเลือดเดียวกันก็จะมานับญาติได้
ท่านช่วยจับคนร้ายได้ไหม จริงๆแล้ว ข้าไม่อยากทำร้ายโฮเกเลย มีคนติดสินบนหมอหลวง เพื่อหวังจะปองร้ายฝ่าบาท ขอเพียงจับผู้บงการได้ ข้าจะไม่เอาเรื่องสกุลยอน หรือแม้แต่คนอื่นที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ข้ากล้าสาบานต่อหน้าพระพักตร์พระราชาจูมุง
องค์ชายจะไม่จับนางไว้เลย
ท่านแม่
ลูกรักของแม่จงฟัง คนที่เกิดพร้อมดาวราชันคือเจ้าเท่านั้น เจ้าต้องให้สัญญา สร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และรุ่งเรืองเหมือนในอดีต และเป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่แห่งจูสินให้ได้ หลังจากนั้น
ท่านแม่ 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 ท่านแม่
เจ้าต้องเป็นพระราชาดังเช่นหางวูในอดีต รับปากแม่เดี๋ยวนี้ เจ้าต้องเป็นอย่างเขาให้ได้ ระวังองค์ชายหน้าซื่อใจคดนั่น เด็กคนนั้น มันฉลาดเป็นกรด จำไว้ โอเค
โอ้ ท่านแม่ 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 ท่านแม่
ท่านกลัวงั้นเหรอ สวรรค์ประทานโอรสลงมาโดยผ่านทางข้าเป็นผู้ให้กำเนิด ใครก็ไม่อาจปฏิเสธได้
ต่อให้สวรรค์มีความในแอบแฝง ราษฎรก็ไม่ยอมรับลูกของเราอยู่ดี
ถ้าอย่างนั้น จะให้ข้าทำยังไงถ้าถึงยอมเชื่อว่าเป็นความจริงคะ ลูกชายเราคือผู้มีบุญญาธิการโดยแท้ เขาไม่ใช่พระราชาธรรมดา แต่เป็นราชาแห่งจูซิน
宇宙洪荒那时候，地。